อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเช็คโปรแล้วก็เอามาแบนนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่า อ่ะสมมุตินะผมจะสมมุติ <coughs> แล้วก็ไปดูก่อนว่า เราอ่ะจะแบนใครนะครับ เราอ่ะสมมุติเราไปดูรูป report อ่ะเนี่ยผมเปิดรูป report มานะครับ ไอตัวเลขเนี้ยมันคือผมอธิบายก่อนอันนี้มันคือ Custom ไอ ดี นะครับอ่ะเราก็เปิด Navicat นะครับไอตัวจัดการ WarZ นะครับ แล้วก็เชื่อมฐานข้อมูลอะไรให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมก่อนนะครับ อ่ะจะเชื่อมเสร็จ อ่าฐานข้อมูลก็ แล้วก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนเปิดเซิร์ฟให้นะครับ ว่าฐานข้อมูลของคุณจะชื่ออะไร แต่ของผมเป็น WarZ สองนะครับอ่ะก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไป
User joined your channel.
ดี บี โอ นะครับ
Sound muted.
อ่ะ เอาต่อนะครับ แล้วก็ไปที่ Account นะครับ ไปดูก่อน นี่ ของคนนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะมีอีเมล ไอ ดี ทุกอย่างนะครับ อ่า ของคนนี้นะครับ ผม เอ้ย ของคนนี้ เนี่ย สังเกตง่ายๆ ก็คือถ้าเลขมันตรงกันก็คือเป็นการ report ของ ไอ ดี นี้นะครับ นี่นี่คือ ไอ ดี ของเขานะครับ แล้วก็นี่เป็น password อ่า นี่ผมตั้งให้มั่วๆนะครับ รูป report อ่ะ สมมุติเราเช็คละ อ่ะ ไอเฮียนี่แบบ แม่งรูปโปรอ่ะ เออ อันนี้แม่งโปรอ่ะ เขามีโดน report มานะครับ ว่าโปรอะไรทำนองเนี้ย เราก็เอา custom ไอ ดี นะครับ นี่นี่ตัวนี้ custom ไอ ดี อ่ะ ใส่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงสตาร์ทนะครับ ตรงหนึ่งร้อยให้เปลี่ยนเป็นสองร้อยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ด้วยก็ก็ดีนะครับ แล้วก็ มาตรงตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ อยู่ Data นะครับ กด Ctrl F นะครับ เพื่อการค้นหา ถ้าของใครมันไม่เจอนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ อ่า ติ๊กเราตรงนี้ออกปุ๊บ มันก็จะเป็นการโหลดข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ แต่ตะกี้ที่มันโหลดมาก็คือโหลดมาแค่ หนึ่งร้อย คนนะครับ มันก็อาจจะ Ctrl F ไม่เจอนะครับ เนี่ยเรากด Ctrl F มันก็จะขึ้นข้างล่าง แล้วก็ใส่ Custom ไอ ดี ไปปุ๊บ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเด้งไปนะครับ อ่า พอเด้งมาเจอปุ๊บ เราก็จะรู้ จี ซี ของเขา รู้ดอลลาร์ รู้สถานะของเขานะครับ แล้วก็ปรับเป็น สองร้อย อย สองร้อย นั่นคือแบนนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย ก็คือปลดแบนนะครับ ก็ใส่เป็น สองร้อย แค่นี้ นี่แล้วก็กดติ๊กถูกข้างล่างครับ แค่นี้ สองอันด้วย ติ๊กถูกอันนี้ด้วยนะครับ แค่นี้ ไอ ดี นั้นก็จะโดนแบนนะครับ อ่ะ เราจะมาดูวิธีการเช็คแบบอื่นๆอีกนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราไม่ได้ถูก report มา สมมุติว่าเราไม่ได้ถูก เออเราจับโปรได้แต่ว่าไม่ได้ report มา เราจะไปเช็คยังไง เราก็มาเช็คที่นี่เลยครับ อ่า ไปดูที่ชื่อตัวละครนะครับ use change สักพักนะครับ เน็ตผมกากๆไงไม่รู้อะ อืม อ่ะ ผมหาก่อน ในนี้มันก็จะมีชื่อตัวละครทั้งหมดนะครับ ในเซิร์ฟของคุณว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ก็เป็นการแนะนำนะครับ การตั้งชื่อแนะนำว่าอย่าให้ อย่าให้เว้นวรรคนะครับ เพราะว่าถ้ามีการเว้นวรรค มันเป็นไปได้ยากที่เราจะเอามาเช็คนะครับ เอามาค้นหาทำนองนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ตรวจเป็นมาตรฐานครับ สมมติผมจะหาชื่อชื่อนี้อ่ะ แล้วก็มากดเหมือนเดิมนะครับ กด Ctrl F Ctrl F แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ เดี๋ยวมันก็เด้งมาอ่ะ มันเด้งมาปุ๊บ มันก็จะเจอ Custom ไอ ดี ข้างหน้านะครับ นี่ Custom ไอ ดี ข้างหน้า พอเราเจอ Custom ไอ ดี แล้วก็ไปที่อันนี้อันเดิมนะครับ เนี่ยเขานะครับ อันแรก แล้วก็มา Ctrl F แล้วก็หานะครับ ถ้าขึ้นสีแดงๆแบบนี้ แสดงว่าไม่เจอ เราต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันโชว์ทั้งหมดก่อน ตะกี้มันโชว์แค่อันเดียว แล้วกด แล้วกดหาใหม่นะครับ แหม นี่ นี่ก็คือเป็น ไอ ดี อีเมลของเขา แล้วก็ทำเหมือนตะกี้นะครับ ก็มาปรับ ตัวนี้เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ อัน อันนี้นะครับ หา แล้วก็ปรับเป็น สองร้อย นะครับ อ่า แล้วก็กดถูกต้องด้วยนะครับ ต้องกดเซฟด้วย กดเซฟทั้งสองอันนะครับ อ่ะ แบบนี้ อืม อะไรอีก ดูก่อน เอ่อ แล้วก็ อ่ะ เราจะมาสอน แบน แบน เอช ดับเบิลยู ไอ ดี แล้วก็แบน ไอ พี นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า อ่า ระบบนี้เซิร์ฟคุณต้องมีก่อนนะครับ เราจะไปเช็คว่า ไอ ดี เนี้ยมันคือ log อะไรก็มาดูตรงนี้นะครับ แต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนลงลงให้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณมีหรือเปล่า แต่ของผมเป็นแบบนี้นะครับ เอช ดับเบิลยู ไอ ดี log นะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> Custom ไอ ดี นี่คงรู้แล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือการล็อกอินเข้าเซิร์ฟปุ๊บ มันก็จะขึ้น log มาพร้อม ไอ พี นะครับ อ่า log มาพร้อม ไอ พี แล้วก็ เอช ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับ เอาไว้แบบแบนเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเลขเครื่องนะครับ เราจะแบนยังไงนะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ พอเราดูตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เรารู้ว่า เอาสมมุติว่าไอ้นี่แม่งโปรนะ นี่ ไอ พี นี้ log นี้นะครับ แล้วก็มาวิวแบนนะครับ อ่านี่สมมติอันนี้ผมแบนนะครับ โปร เราก็กดบวกตรงนี้นะครับ พอบวกแล้วก็เอาตรง ตรงนี้มาใส่นะครับ เนี่ยก๊อปลบไปด้วยด้วยนะครับ ข้างหน้า เอามาใส่นะครับ แล้วเราจะ mark ว่าไอเนี้ยแม่งโปรเพราะอะไรนะครับ อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้ เราหรือจะโปรกับกากก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เซฟปุ๊บ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เนี้ย เนี่ยมาดู ไอ ดี นี้ปุ๊บ เราก็ไปดูว่ามันคือ ไอ ดี อะไร สมมุตินะครับ อ่า มันคือ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ก็จะโดนแบนทันที ก็จะโดนแบน แบนเครื่องเลยนั่นเอง ก็คือการล็อกอินจาก จากเครื่องนั้นก็จะถูกแบนทันทีนะครับ ไม่ว่าจะสมัคร ไอ ดี มาใหม่ หรือ เนี่ย เลข ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี ฮาร์ดแวร์เขานะครับ ก็จะโดนแบนทันทีนะครับ อ่า ถ้าใครที่แบบยังไม่พอใจนะครับ ก็แบนเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้ผมเป็น ไอ พี เครื่องนะครับ หนึ่งสองเจ็ด อย่าไปแบนนะครับ เดี๋ยวเข้าไม่ได้กันนะครับ ก็เป็น ไอ พี สมมุติ สมมุติว่ามันเป็น อ่ะ อ่ะ มั่วๆนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเป็น ไอ พี แบบนี้นะครับ แล้วก็ copy ไอ พี มานะครับ ไปที่ Object ไปที่ แบน ไอ พี นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ กดบวกครับ ใส่ ไอ พี นี่ใส่สอง อันนี้ก็แล้วแต่ใส่อะไรก็ได้ อันนี้ก็ใคร ใครแบนก็แอดมินก็ได้ ดี ยู อี วี ปิดไม่ได้อะใส่มั่วๆไปก็ได้ อันนี้ก็บอกโปก็ได้ โป อันนี้วันเวลานะครับ วันเวลาที่แบน ใส่ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็กดถูกต้องไป อ่ะ มันขึ้นว่าล็อกวะ อืม อืม อ่า การเชื่อมต่อของผมถูกตัดขาดจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ น่าจะหลุดจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เน็ตผมเป็น lag ๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเสร็จปุ๊บก็กดถูกต้องนะครับ อ่า มัน มันก็จะถูกต้องได้นะครับ แต่ของผมมันเน็ตกากมันเลยเชื่อมต่อหลุดนะครับ ไอ พี นี้ก็จะถูกแบนจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราก็จะไม่สามารถ อ่า สมัครเกม สมัครไปปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าถูกแบน auto เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การแบนก็มีอยู่สาม สามวิธีนะครับ ถ้าแบบเช็คอีกแบบนึงก็ดูก่อนฟังก์ชันนะครับ อ่ะ เช็คชื่อนะครับ อันนี้เป็นเช็คชื่อ เดี๋ยวผมจะไปสักชื่อนะครับ ถ้าใครมีฟังก์ชันนี้ก็ดีนะครับ มันจะได้เช็คง่ายๆ ผม เฮ้ยแม่งเน็ตแม่งกากว่ะ ใครบริจาคเน็ตให้ผมทีนะครับ <laughs> อ่าผมจะเช็คชื่อนี้นะครับ สมมติสมมตินะ สมมติว่าเออผมไม่รู้จักชื่อนะ มันแบบ แบบชื่อตรงเนี้ย แม่งมันเยอะเราค้นหาแล้วมันแหลกนะครับ เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาชื่อมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่แค่นี้นะครับ กด save แล้วก็กด run นะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นแค่เฉพาะของคนนั้นให้ ถ้ามัน ถ้าชื่อมันตรงทุกตัวครับ มันจะก็จะขึ้นให้ทันทีนะครับ มันก็จะขึ้นว่าตัวละครนะครับ ขึ้น อี เอ็กซ์ พี ขึ้น skill ขึ้น time นะครับ ขึ้นอาหารทุกอย่างแหละครับ ก็ขึ้น Custom ไอ ดี แล้วก็เอาตัวนี้มาเช็คแบนได้เลยนะครับ อ่ะ สิบนาทีละแป๊บเดียวเอง ก็น่าจะเสร็จแล้วก็ สวัสดีครับ น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs>